ตัวนี้ทำอะไรนี่สาวสวยเนี่ยฮะ สงสัยตัวนี้ต้องเป็นขนยาวแน่ๆเลย ส่วนตัวนั้นจะเป็นขนปุยฟู ตัวนั้นน่ะนะ ตัวสีหมอกอะ แต่ตัวนี้เขาจะเป็นขนยาวแน่เลย ทั้งขนยาวทั้งปุย อืม เบาหวิว หนูชื่ออะไรลูก หนูยังไม่มีชื่อค่ะ คุณแม่ยังไม่ตั้งชื่อให้เลย โอ้ หนูง่วงนอน ง่วงนอนแล้วทีนี้ อืม ตื่นมาเล่น มาเล่นแล้วก็มากินแล้วก็นอน ดูเท้าสีชมพู โอ้ยเท้าสีพู เท้าสวยจังเลยค่ะ อืม ดู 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 ดูมือสิ ดูดู ดูมือ มือก็สีพู เท้าก็สีพู แม่จับหน่อยค่ะ แม่จับหน่อยค่ะ มีความสุขจริงๆเลย ได้กวนเหมียวเนี่ย ได้กวนเหมียวเนี่ยมีความสุขจังเลย อืม มีความสุขจังเลยค่ะ โอ้ สวยจังเลยลูก สวยจังเลยนี่ สวยจังเลย โอ้ยไม่ไหวแล้วง่วงนอน หนูง่วงนอนแม่ <laughs> ดูท่าเขา ดูท่าเขา ง่วงนอนสุดๆ แบบว่าจับทำอะไรก็ตามนั้น จัดไปค่ะคุณแม่ อะไรเนี่ยตัวนี้ อ้าว นี่ไงมาแล้วเหรอลูก หืม หนูไปไหนมา ไปขึ้นนอนเลยเร็ว ขึ้นนอนกับเพื่อนเร็ว ขึ้นนอนกับพี่สาว